เอ่อรับความรู้พูดคุยกับคุณหมอชินไตรถาวรลันนะคะ คุณหมอได้อยู่ในสายโทรศัพท์พร้อมที่จะพูดคุยกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ คุณหมอชินไตรคะ
ครับสวัสดีครับพี่เจี๊ยบแล้วก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับ
อ๋อขอบคุณมากๆค่ะเอ่อวันนี้
ครับ <laughs> ครับ
ค่ะเชิญค่ะอาจารย์
หมอเป็นก็หมอเป็นหมอผู้สูงอายุนะครับอยู่ที่ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกนะครับวันนี้ก็หมอจะมาให้ความความรู้นะครับเรื่องเทคนิคอายุยืนยาวเหมือนชาวซาร์ดิเนียนะครับให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ
ค่ะ ค่ะ อืมดีมากเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนก็ หวังไว้อย่างนั้นนะคะททำไมทำไมถึงจะต้องเป็นชาวซาร์ดิเนียคะกลุ่มกลุ่มนี้เขาเขาเป็นใครอะไรยังไงคะ
ครับ ก็เดี๋ยวหมอเกริ่นก่อนว่าซาร์ดิเนียเนี่ยมันเป็นชื่อเกาะครับพี่เจี๊ยบเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับสองของในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับรองจากชิลีนะครับซึ่ง
อืม
เกาะนี้ตั้งอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันตกนะครับห่างจากตอนกลางของอิตาลีมาประมาณสองร้อยกิโลเมตรนะครับซึ่งแปด ประเทศนี้ข้อข้อที่คนรู้ก็คือเขาจะเป็นประเทศแรกที่ถูกค้นพบว่าเป็น Blue Zone ของโลกครับคำว่า Blue Zone เนี่ยคือดินแดนที่มีคนอายุยืนยาวที่สุดในโลกครับคือเขา เฉลี่ยเนี่ยประมาณเก้าสิบถึงร้อยปีขึ้นไปนะครับซึ่งแรกเริ่มเนี่ยจะถูกค้นพบโดยชาวอิตาลีนะครับชื่อจิอานีเพรสและมิเชลบูแลนนะครับซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้วิจัยอาวุโสที่มหาวิทยาลัยซัสซารีที่อิตาลีนะครับคือเขามีความสนใจที่จะศึกษา บริเวณที่กระจุกตัวของผู้คนที่อายุร่วมร้อยปีนะครับโดยเขาเริ่มศึกษาที่ประเทศอิตาลีคือประเทศของเขาเองนะครับเมื่อพบว่าบริเวณที่ มีคนคนที่อายุยืนมากๆเนี่ยเขาจะใช้ปากกาสีน้ำเงินเนี่ยที่เขามีเนี่ย mark ไว้ในแผนที่ปรากฏว่าเกาะซาร์ดิเนียที่อิตาลีเนี่ยพบว่ามีการกระจุกตัวของปากกาน้ำเงินเนี่ยที่เขา mark ไว้จนเขาบอกเกือบจะเป็นก้อนสีน้ำเงินนะครับเป็นที่มาของคำว่า Blue Zone นะครับพี่เจี๊ยบซึ่ง
อืม
ซาร์ดิเนียเนี่ยอย่างที่หมอบอกคือเป็นประเทศแรกของของ Blue Zone ของโลกซึ่งหลังหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีค้นพบ Blue Zone ต่างๆครับทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มีมีห้าที่ในโลกนะครับแต่เกาะซาร์ดิเนียเนี่ยที่หมอจะหยิบยกมาเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นบริเวณที่แปลกเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยประชากรผู้สูงอายุนะครับส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงมักจะอายุยืนมากกว่าผู้ชายนะครับโดยทั่วไปเนี่ยจะเฉลี่ยประมาณถ้าเจอผู้ชายอายุยืนเกินหนึ่งร้อยคนเออหนึ่งร้อยปีหนึ่งหนึ่งท่านนะครับจะพบผู้หญิงที่อายุยืนเกินหนึ่งร้อยปีทั้งหมดห้าท่านครับแต่ที่ซาร์ดิเนียเนี่ยแปลกนิดนึงอัตราส่วนผู้ชายที่อายุยืนเกินหนึ่งร้อยปีหนึ่งท่านเนี่ยจะเจอผู้หญิงที่อายุยืนเกินหนึ่งร้อยปีแค่เพียงหนึ่งท่านนะครับซึ่งน่าสนใจมากๆว่า
อืม
เขามีเทคนิคในการใช้ชีวิตอย่างไรครับพี่เจี๊ยบ
อืม เยอะไหมคะคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ค่ะชาวซาร์ดิเนียเนี่ย
ครับโดยโดยทั่วไปเนี่ยประชากรคือหมอหมอลองดูคือไม่ไม่ได้เยอะมากเป็นเหมือนเท่าเมืองหลวงครับพี่เจี๊ยบเหมือน
อ่า อืม อืมกลุ่มเล็กๆใช่ไหมคะ
ที่เนี่ยมันจะเป็นที่ภูเขาสูงใช่เป็นกลุ่มเล็กๆเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นหมู่บ้านนะครับพี่เจี๊ยบตอนช่วงช่วงแรกเนี่ยซาร์ดิเนียเนี่ยเหมือนสมัยก่อนเขาจะมีสงครามบริเวณริมริมหาดคือซาร์ดิเนียเนี่ยจะไม่ได้อยู่ริมหาดนะเนี่ยเขาจะอยู่เดินขึ้นมานิดนึงเป็นบริเวณภูเขาคือเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีหมู่สงครามที่บริเวณริมหาดเนี่ยเขาก็จะอพยพขึ้นมาสร้างถิ่นฐานเป็นหมู่บ้านเล็กๆบนบนภูเขาซึ่ง
อืม อืมอืม
ซึ่งที่เขาสำรวจเนี่ยไอ้ตรงหมู่บ้านเนี่ยมันแปลกแปลกที่ว่าอายุจะยืนมากๆทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม
นะครับซึ่งก็ ก็แปลกดีครับหมอเลยว่าจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าเอ๊ะกลุ่มคนพวกนี้ที่อยู่บริเวณข้างบนเขาเนี่ย ที่อยู่ที่ชื่อซาร์ดิเนียหรือว่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆเนี่ยมันเขามีเทคนิคยังไงครับ
อืมอ๋อก็คือเขาเขาอยู่บนเขาเหรอคะ
ใช่ครับเหมือนเขาจะอยู่ถัดออกมานิดนึงเขาบอกว่า
อืม
เอ่อถ้าห่างจากทะเลนะเขาบอกว่า เดินทางไปทะเลหนึ่งวันครับพี่เจี๊ยบหมายความว่าจะเดินทางไปหาไปที่ทะเลใช้เวลาหนึ่งวันนะครับหมู่บ้าน้เนี่ยมันจะเป็นหมู่บ้านมีชื่อเหมือนกันชื่อโอเกรต้าอยู่เป็นภูมิภาคบาบาจานะครับ
โอ อืม
ซึ่งสิ่งที่หมอบอกคือไม่ได้อยู่อยู่ติดกับทะเลนะครับหมอหมอลองดูหมู่บ้านของเขาเนี่ย มักจะมีหลายชั้นประมาณหมอว่าบางบางทีเห็นสองสามชั้นสี่ชั้นนะครับทำให้นอกจาก ที่เขาต้องเดินขึ้นลงเขาเนี่ยยังต้องเดินขึ้นลงบ้านอีกด้วยโอ้โหแสดงว่าเหมือนแบบเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ
อืมเดินเดิน
ใช่
<laughs> น่าจะ <laughs> น่าจะมาจากการเดินเมื่อสักคือถ้าตอนแรกคิดว่าอยู่ใกล้ทะเลเอ๊ะโอโซนทะเลหรือเปล่าคือนั่งเดาไปด้วยนะคะต้องเดินใช้เวลาเดินทางไปทะเลเป็นวันนี้มันก็ห่างพอสมควร
<laughs> ใช่ อ่าครับ ครับ
อืม
ใช่ครับพี่เจี๊ยบ
อืมมัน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 จะต้องมีปัจจัยอะนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่เจี๊ยบคือจริงๆเขาจะมีเทคนิคเอ่อเขาเรียกว่าหมอลองดูนะเทคนิคที่ทำให้เขาอายุยืนเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
หลักๆก็ด้านแรกเนี่ยหมอหมอแบ่งเป็นด้านแรกก็คือด้านอาหารแล้วกันนะครับพี่เจี๊ยบด้านแรกเนี่ยหมอลองสังเกตนะอากาศของเขาเนี่ยเมื่ออยู่บนเขานะครับเขาก็จะมักปลูกปลูกอาหารกินเองปลูกพืชกินเองส่วนใหญ่ก็เขาจะปลูกธัญพืชผักต่างๆนะครับแล้วก็ทานอาหารแค่เท่าที่มีนะครับคืออย่างที่พี่เจี๊ยบบอกบางทีเราฟังเอ๊ะเป็นเกาะหรือว่าอยู่ทะเลกินปลาหรือเปล่าใช่ไหมครับแต่
อืมอืม อืม ค่ะ
ในด้านอาหารเนี่ยอาหารหลักเนี่ยแต่เขาเน้นอาหารที่เป็นพืชเป็นส่วนประกอบหลักเพราะว่า เขาอยู่บนเขาครับไม่ไม่ไม่มีอะไรที่หมอบอกมาอยู่ไกลค่อนข้างไกลทะเลเขาจะเน้นเขาเรียกว่าเป็น
อืม
plant based diet นะครับเช่นพวกถั่วนะฮะซึ่งของซาร์ดิเนียเนี่ยเขาจะเน้นเป็นถั่วลูกไก่นะครับแล้วก็ถั่ว fava bean หรือว่าถั่วปักอ้านะครับ
อืมอืม อืม ค่ะ
แล้วก็มะเขือเทศนะครับมะเขือเทศเขาก็เอามาต้มเป็นซุปบ้างสตูบ้างพาสต้าบ้างซุปที่นิยมก็มีชื่อเหมือนกันก็เรียกว่าชื่อซุปมิเนสโตเน่นะครับซึ่งวัตถุดิบหลักก็จะมีพวกกระหล่ำดอกมะเขือเทศพริกหยวกหัวหอมมันฝรั่งแล้วก็แครอทนะครับนอกจากนี้หมอลองดูเขาจะเน้นเป็นนะคาร์โบไฮเดรตเป็นเชิงซ้อนนะครับอย่างเช่นขนมปังเนี่ยเขาจะเน้นเป็นขนมปังเปรี้ยวหรือที่เรียกว่า
ค่ะ
sourdough นะครับซึ่งข้อแตกต่างจากขนมปังธรรมดาก็คือมันจะ
ดูดูเหมือนว่า
ครับก็จะใช้ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
อ่ะ อ่ะได้ยินแล้วค่ะเมื่อกี้มันหายไป
อ๋อเขาอ๋อได้ครับเขาเขาเขาจะเขาจะทานเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเชิงซ้อนครับพี่เจี๊ยบก็คือเขาจะใช้เป็นขนมปังอย่างเช่น
<laughs> ค่ะ
sourdough นะครับสมมติขนมปัง sourdough เนี่ยเป็นขนม
ซาวโด
ใช่ครับพี่เจี๊ยบคือเขาจะเขาจะเหมือนขนมปังชนิดเนี้ยเขาจะใช้เหมือนเป็นยีสต์ธรรมชาตินะครับแบคคือเหมือนแบคทีเรียที่ไปย่อยก็จะชื่อแบคทีเรียแลคโตบาซิลัสนะครับ
เออ อือฮะ
ข้อดีก็คือแบคทีเรียชนิดนี้เขาจะไปกินน้ำตาลแป้งนะครับทำให้ทำให้น้ำตาลที่เราได้รับจากขนมปังชนิดนี้ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ทำให้เราย่อยได้ง่ายขึ้นครับแล้วก็แป้งของเขาเนี่ยจะใช้เป็นขนมปังโฮลวีตนะครับ
อืม
พี่เจี๊ยบ แล้วก็สัดส่วนอาหารหมอลองดู
อืม
อาหารของเขาเนี่ยจะแบ่งสัดส่วนประมาณนี้อย่างอย่างแรกเลยอาหารหลักของเขาเนี่ย สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นธัญพืชนะครับพี่เจี๊ยบเป็นธัญพืชแบบเม็ดหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า whole grain นะครับอย่างเช่นพวกลูกเดือยข้าวบาเล่หรือว่าเม็ดธัญพืชต่างๆนะครับ รองลงมาเนี่ยเป็น
อืม
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นนมจากสัตว์นะครับแต่แปลกนะครับเขาไม่ได้ทานนมวัวนะเขาทานนมแพะนะฮะหมอลองดูนมนมแพะเนี่ยจะมีสารอาหารมากกว่านมวัวนะครับแล้วก็บางครั้งเขาก็จะทำมาเป็นชีสเอ่อยีสต์เอ่อโทษทีครับมาเป็นชีสนมแกะหมักชื่อชีสเปโตริโกนะฮะบางบางทีเขาจะกินสลับกันนะครับ
อืม อืม ค่ะ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นผัก นะฮะก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเนี่ยสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับอย่างเช่นพวกพริกหวานมันเทศยี่หร่าฝรั่งนะครับซึ่งยี่หร่าฝรั่งเนี่ยก็เป็นเครื่องเทศที่ใช้อย่างแพร่หลายเป็นพืชประจำท้องถิ่นของแถบเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นพืชตระกูลถั่วลีกูมนะฮะพืชตระกูลถั่วลีกูมซึ่งลีกูมเนี่ยแบ่งเป็นสามชนิดย่อยๆอย่างเช่นถั่วบีนถั่วพีแล้วก็ถั่วเลนทิลนะครับซึ่งแตกต่างจากถั่วนัทถั่วนัทคือแตกต่างจากลีกูมคือถั่วนัทจะเป็นถั่วเปลือกแข็งนะฮะแต่ที่เขาเน้นเนี่ยจะเป็นถั่วลีกูมคือเปลือกเขาจะไม่แข็งมากนะครับซึ่งส่วนใหญ่เขาจะเน้นเป็นถั่วลูกไก่ซึ่งจะอยู่ในชนิดย่อยของถั่วลีกูมคือชนิดของถั่วพีนะครับพี่เจี๊ยบ
เออ อืมอืม
ถัดมาเขาเขาจะนัดเขาเขาจะเอ่อน้ำตาลเนี่ยถามว่าน้ำตาลเนี่ยเยอะไหมเขาเขาเน้นน้ำตาลน้อยมากเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไขมันเพียงแค่
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งไขมันเนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำมันพวก น้ำมันถั่วน้ำมันมะกอกนะครับที่เขามีนะฮะส่วนผลไม้แปลกที่ว่าผลไม้มีเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับในประเทศเขาเนี่ยปลูกผลไม้หมอเดาว่าน่าจะค่อนข้างยากคือผลไม้ส่วนใหญ่เขาจะมีแค่สองชนิดก็คือเชอร์รี่แล้วก็ลูกแพรนะครับส่วนใหญ่เขาจะเน้นเป็นพวกผักเป็นพวกถั่ว
อืม
ลีกูมมากกว่านะครับส่วนถามว่าเนื้อสัตว์
อืม
เนื้อสัตว์อย่างที่หมอเกริ่นไปอย่างเช่นปลาซีฟู้ดเนื้อแดงเนี่ย เขาก็โดยรวมเนี่ยเนื้อสัตว์เขาทานไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ซาร์ดิเนียเนี่ยเขาจะเหมือนคล้ายๆเป็นเป็นวันวันแบบ อาทิตย์ละครั้ง ทานเนื้อสัตว์ส่วนใหญ่จะเป็นวันอาทิตย์นะครับแล้วก็เพียงแค่โอกาสพิเศษเท่านั้นนะครับส่วนวันอื่นๆก็คือไม่ได้ทานเนื้อสัตว์อะไรนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะมีไวน์แดงอยู่บ้างนะครับแต่ก็ถ้าหมอแนะนำถ้าเราอยากหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์หมออาจจะแนะนำอาหารที่มีอย่างไวน์แดงเนี่ยเขาจะเด่นเรื่องฟลาโวนอยด์นะครับที่เป็นสารต้านอนุอนุมูลอิสระนะครับซึ่งหมอจะแนะนำอย่างอื่นที่มีฟลาโวนอยด์อย่างเช่นองุ่นสีเข้ม
อืม ค่ะ อืม
เป็นองุ่นแดงสตรอเบอรี่มะเขือเทศแอปเปิ้ลบลูเบอรี่หรือว่าโกโก้นะครับโกโก้ก็เอาเป็นโกโก้ที่มันเป็นก่อนที่มันผ่านกรรมวิธีครับหรือว่าเรียก cacao nib ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของการกินด้านอาหารของเขานะครับพี่เจี๊ยบอีกอันนึงที่สำคัญมากๆเหมือนกันก็คือการใช้ชีวิตนะครับหมอลองดูแดนบุตเนอร์เนี่ยแดนบุตเนอร์เป็นผู้ทั้งใช้ในการสำรวจ
อืม
Blue Zone เนี่ยเขาบอกว่าอาหารที่ชาวซาร์ดิเนียบริโภคเนี่ยอาจจะคิดเป็นสัดส่วนเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงอายุยืนนะครับแต่ส่วนใหญ่อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะเป็นรูปแบบการใช้ชีวิตที่กระตือรือร้นเป็นการออกกำลังกายโดยไม่ตั้งใจนะครับต่างหากที่เป็นปัจจัยหลักนะครับที่พี่เจี๊ยบได้ได้บอกกับหมอข้างข้างต้นว่าเขาคงเดินเยอะใช่ไหมฮะด้วยภูมิภาคภูมิประเทศของซาร์ดิเนียที่เป็นเกาะเนี่ยเต็มไปด้วยภูเขามีเนินเขาสูงชันจำนวนมากผู้คนเนี่ยมักเดินมากกว่าใช้รถนะครับมีการศึกษาว่าผู้คน
อืม อืม <chuckles> อืมค่ะ
ซาร์ดิเนียเนี่ยจะเดิน วันหนึ่งเขาบอกเกินแปดกิโลเมตรต่อวันนะฮะหมอจะเลยสรุปเป็นสองอย่างง่ายๆของการใช้ชีวิตก็คือด้านร่างกายนะฮะอันนี้หมอให้พี่เจี๊ยบลองทายดูว่าอาชีพไหนทำให้ผู้ชายชาวซาร์ดิเนียอายุยืนมากที่สุดในโลก
เออ เออ
ใช่ไหมฮะ
เออ
เพราะ
อา
ครับเพราะว่าหมอหมอ
อาชีพ อะไรอะคะ
ครับหมอหมอเฉลยครับก็เขาบอกอาชีพเลี้ยงแกะครับพี่เจี๊ยบแปลกไหมฮะ
อืมอ๋อก็ต้อง
อาชีพเลี้ยงแกะ
เออ
ใช่เขาบอกเขาบอกตอนเช้านะครับผู้ชาย
เคลื่อนไหว มันได้มีการเคลื่อนไหวตลอดแล้วมั้งคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับเขาบอกตอนเช้านะฮะผู้ชายชาวซาร์ดิเนียเนี่ยเขาก็จะกินอาหารดีๆจากภรรยานะพี่เจี๊ยบทำให้ที่บ้านแล้วก็เขาเปิดประตูมาปุ๊บต้อนแกะ
อืม อืม
ขึ้นภูเขาไปหาอาหารนะฮะ
อืม อืม
นอกจากได้ออกกำลังกายใช่ไหมครับเขายังได้รับแสงแดดใช่ไหมครับพี่เจี๊ยบแสงแดดก็มีวิตามินดีได้รับอากาศที่บริสุทธิ์สดชื่นนะครับ
อืม อืม อืม
พอตอนเที่ยงเนี่ยเขาก็ลงกลับมากินอาหารดีๆที่บ้านนะฮะอาหารกินกินที่บ้านอีกรอบนึงปุ๊บเขาก็ขึ้นไปต้อนแกะอีกรอบตอนช่วงบ่ายนะครับช่วงเย็นเนี่ยเขาก็ต้อนแกะลงมาอีกครั้งนึงโอ้โหจะเห็นว่าเขาเดินทั้งวันใช่ไหมฮะเดินขึ้นเขาด้วยนะครับเหนื่อย
เออ อืม
เหนื่อยนิดนึงนะครับเพียงแต่แล้วก็แล้วก็ได้รับแสงแดดเย็นอีกนะครับจะเห็นได้ว่าเขามีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งถือว่าเป็นการเรียกออกกำลังกายโดยไม่ตั้งใจนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักๆนะครับอีกด้านหนึ่งของการใช้ชีวิตคือด้านจิตใจครับพี่เจี๊ยบด้านร่างกายแล้วก็ต้องมีด้านจิตใจด้วยหมอลองดูผู้ผู้ชายชาวชาวซาร์ดิเนียที่อายุยืนยาวเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
เขาจะมีความเครียดน้อยนะครับหน้าที่หลักๆเนี่ยอย่างที่หมอบอกก็คือเขาเลี้ยงแกะเท่านั้นส่วน
อืม
ภรรยาเนี่ยจะทำทุกอย่างนอกจากนอกจากเลี้ยงแกะก็คือเลี้ยงลูกทำอาหารติดต่อค้าขาย
ภรรยาเป็นแม่บ้าน แนวนั้นอืมอืม
แม่บ้านนะครับแล้วใช่แล้วก็ดูเรื่องการเงินด้วยงานของภรรยาเนี่ยควบคุมหมดเลยนะครับส่งผลให้ทำให้ผู้ชายกลุ่มนี้มีความเครียดน้อยมากนะครับแล้วก็เขาจะใช้ชีวิตด้วยเสียงหัวเราะมีสังคมมีเพื่อนฝูงนะครับแล้วก็เขาจะให้ความสำคัญกับครอบครัวมากครับเขามักจะกินอาหารกับครอบครัวนะครับหลีกเลี่ยงความเหงานะครับโดยโดยทั่วไปเนี่ยชาวซาร์ดิเนียเนี่ยจะเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ก็คืออยู่อยู่มาหลายรุ่นนะสองสามรุ่นนะครับซึ่งเขาเชื่อว่าครอบครัวครอบครอบครัวเนี่ยเป็นรากฐานของชุมชนนะครับซึ่งทำให้จิตใจคุณภาพชีวิตเขาดีนะครับครับหลักๆก็อย่างที่หมอสรุปก็จะมีหลักๆจะมีสองด้านก็คือด้านอาหารแล้วก็ด้านด้านการใช้ชีวิตครับพี่เจี๊ยบ
ค่ะ อืม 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 อืมอาหารนี่สำคัญเลยนะคะ จริงๆสำคัญเอ๊ะ
ใช่ครับ
เมื่อสักครู่อยากจะถามคุณหมอว่าเอ๊ะแล้วเขาทานข้าวไหมคะข้าวเนี่ยเขาเห็นคุณหมอพูด
ครับ
เรื่องขนมปัง
ได้ ครับพี่เจี๊ยบคือคือของเขาเนี่ยจะเน้นเป็นเหมือนคล้ายๆว่าเป็นโฮโฮ whole grain ก็คือเป็นเหมือนธัญพืชไม่ขัดสียกตัวอย่างเช่น
อืม
ถ้าถ้าเป็นข้าวนะครับก็อย่างเช่นข้าวบาเล่
อืมอืม
ครับพี่เจี๊ยบเขากินอ่าเขาจะกินอาหารพวกนี้อันนี้หมอก็เลยลองคิดดูเหมือนถ้าถามว่าเออเราปรับมาใช้กับวิถีชีวิตของเรายังไงบ้างนะฮะคือด้านอาหารเนี่ยหมอมองว่าคนไทยเนี่ยโชคดีเพราะว่าอาหารหลักของเราคือข้าวใช่ไหมครับพี่พี่เจี๊ยบซึ่งจะคล้ายๆกับของเขาซึ่งเป็นธัญพืชซึ่งเขา
อืม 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 ค่ะ อืม
กินสัดส่วนตั้งสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับโดยส่วนใหญ่ของเราเป็นไงฮะชอบกินข้าวขาวใช่ไหมฮะชอบทานข้าวขาวซึ่งซึ่งเป็นข้าวที่ผ่านการขัดสีมาหลายครั้งนะครับตัวคาร์โบมันจะมีเพียงแค่คาร์โบไฮเดรตเพียงอย่างเดียวส่วนโปรตีนวิตามินแร่ธาตุเนี่ยจะมีน้อยมากนะครับถ้าอยากจะประยุกต์ใช้จากชาวซาร์ดิเนียซึ่งเขาทานธัญพืชแบบเขาเรียกว่าแบบเต็มเม็ดครับพี่เจี๊ยบคือไม่ไม่ขัดสีเราจะปรับเป็นข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่นะครับหรือว่าจะเป็นข้าวบาเล่อย่างที่เขาชอบทานได้นะครับอย่างที่สองก็คือนม
อืมอืม อืม อืม
ที่ซาร์ดิเนียเนี่ยเขาจะทานนมแพะเป็นหลักนะครับหมอลองดูนมแพะเนี่ยมันจะแตกต่างจากนมวัวนิดนึงคือนมแพะเนี่ยจะมีสารเขาเรียกสารเบต้าเคซีนซึ่งสารเนี้ยมันช่วยในการดูดซึมแคลเซียมและแร่ธาตุได้ดีนะครับใกล้เคียงกับนมแม่มากๆนะครับคือคือมีการศึกษาว่าถ้านมแม่เนี่ยมีเบต้าเคซีนประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นมแพะเนี่ยใกล้เคียงกันเลยประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนนมวัวเนี่ยจะมีครึ่งหนึ่งของนมแพะก็คือประมาณ
อืม
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาสังเกตว่าหลักๆเขาก็จะทานทานอาหารตรงนี้เป็นเป็นหลักนะครับถ้าเราเอามาเอามาประยุกต์ใช้นะครับนอกจากนั้นเราอาจจะเน้นพวก plant-based นะครับอย่างที่
เนี่ย
หมอได้กล่าวไปอย่างเช่นเป็นผักเป็นหลักเพราะว่าเนื้อสัตว์เนี่ยเขาจะทานน้อยมากนะครับสัดส่วน ที่แปลกอีกอันหนึ่งก็คือเขาจะเน้นผักมากกว่าผลไม้ค่อนข้างเยอะคือสัดส่วนผักเนี่ยเขา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผลไม้เขา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่คนไทยของเราผลไม้อร่อยใช่ไหมพี่เจี๊ยบทานส่วนใหญ่ผู้สูงอายุเนี่ยจะเขาจะชอบทานผลไม้
อืม <chuckles>
เพราะว่าลิ้นลิ้นอย่างที่หมอเคยเกริ่นไปครั้งก่อนก็ลิ้นของผู้สูงอายุเขาจะรับรสรสหวานได้ดีนะครับยังรับได้ดีอยู่เขาชอบและชอบทานผลไม้เป็นหลักแต่ผักในบางทีเราลืมลืมทานไปนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ดังนั้นหมออยากให้สนใจในจุดนี้ด้วยว่าผักจริงๆผักของซาร์ดิเนียเขาก็ไม่ได้มีโรงงานอะไรครับพี่เจียวเขาก็ปลูกกินเองอาจจะปลูกผักข้างบ้านเนี่ยครับแล้วหมอลองดูสังเกตหลักๆวัตถุวัตถุดิบหลักๆของชาวซาร์ดิเนียอันดับต้นๆคือมะเขือเทศนะครับ
อืม อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นซุปนะครับหรือว่าเมนูอาหารอิตาลีอื่นๆนะครับแล้วก็มีมะเขือเทศนะครับหมอลองดูการศึกษาของมะเขือเทศเนี่ยเขามีการศึกษาว่าช่วยลด มะเร็งต่อมลูกหมากซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หมอเดาว่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่อาจจะทำให้ผู้ชายในเมืองของเขาเนี่ยมีอายุยืนขึ้นด้วยนะครับซึ่งของไทยเรา
ค่ะ
มะเขือเทศก็จริงๆก็มีการประกอบอาหารต่างๆเช่นส้มตำยำต่างๆซุปต่างๆเป็นต้น
อืม อืม
นะครับพี่เจี๊ยบส่วน
อืม
อีกอันหนึ่งคือด้านถั่วนะฮะถั่วของเขาจะเน้นเน้นไปทางลีกูมก็คือถั่วที่เป็นฝักที่มันไม่ได้เป็นเปลือกแข็งนะฮะของประเทศไทยถ้าถ้าทานกันบ่อยๆก็คือพวกถั่วเขียว
ค่ะ อา
ถั่วเหลืองถั่วแดงถั่วดำถั่วขาวอะไรเงี้ยครับหรือว่าถั่วลันเตานะครับหรือว่าถ้าเราชื่นชอบอยากทานแบบคล้ายๆของเขาก็จะเป็นถั่วลูกไก่ซึ่งถั่วลูกไก่มองดูก็มาทำอาหารได้หลายชนิดอย่างเช่นพวกสลัดพวกซุปก็ได้นะครับหรือว่าถั่วเลนทิลก็ตาม
อืม
นะครับ
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นด้านอาหารนะครับพี่เจี๊ยบที่ที่สามารถศึกษามาปรับเขาเรียกว่าปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะครับอีกด้านหนึ่งก็คือด้านเขาเรียกด้านการใช้ชีวิตนะฮะหมอลองหมอลองดูของเขาเนี่ยเขาเป็นการออกกำลังกายแบบไม่ตั้งใจนะครับหมอ
อืม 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 เนี่ย
เออหมอแนะนำง่ายๆก็คือการออกกำลังกายแบบเขาเรียกว่าแอโรบิกก็คือที่เขาที่เขาเน้นนะครับก็คือเหมือนเดินคือหรือว่าออกกำลังกายแบบที่ได้เหงื่อนะฮะส่วนใหญ่หมอให้จำง่ายๆจะมีสองแบบแบบแรกคือแบบตั้งใจอย่างเช่นเราไปเดินที่สวนสาธารณะหมดเลิกงานไปลู่วิ่งใช่ไหมฮะเดินบนลู่วิ่งถ้านำมาประยุกต์ใช้ให้เราเราอยากออกกำลังกายแบบนี้ชาวซาร์ดิเนียเขาขึ้นเขาใช่ไหมฮะตอนแกะเราเวลาเราเดินบนลู่วิ่งเราอาจจะปรับความชันนิดนึงในการเดินทำให้เขาเรียกว่าได้ใช้พลังงานมากขึ้นได้เหนื่อยมากขึ้นนิดหน่อยนะครับหรือว่าอีกอันนึงที่สำคัญก็คือออกกำลังกายแบบไม่ตั้งใจนะครับ
อืม
การช่วยเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันเนี่ยผู้ชายชาวซาร์ดิเนียเนี่ยเคลื่อนไหวทั้งวันนะครับเราอาจจะมาประยุกต์ใช้กับเราก็คืออย่างเช่นไปทำงานใช่ไหมฮะไปออฟฟิศเราอาจจะไม่ขึ้นลิฟต์ละขึ้นบันไดแทนนะฮะหรือว่าเราจอดรถอาจจะจอดรถไกลนิดนึงแล้วก็เดินมาทำงานนะครับหรือว่าถ้าจะประยุกต์ให้ให้เห็นภาพก็อาจจะเป็นการนับก้าวในชีวิตประจำวันนะครับผู้อย่างของผู้สูงวัยเขามีการศึกษาว่าถ้าเดินในชีวิตประจำวันอย่างน้อย
อืม อืม
เจ็ดพัน ถึง แปดพัน ก้าวต่อวันเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับส่วน ถ้าออกกำลังกายเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นไปเดินสวนสาธารณะเดินบนลู่วิ่งอะไรเพิ่มเติมก็ถือเป็นโบนัสนะครับองค์การอนามัยโลกเขาบอกผู้สูงอายุเนี่ยควรออกกำลังกายแอโรบิกเนี่ยอย่างเช่นเดินให้เร็วนิดนึงให้เราเริ่มเริ่มเหนื่อยนิดนึงเนี่ยอย่างน้อยสักหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์ก็จะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ ครับนอกจากนี้ออกกำลังกายของผู้สูงอายุเนี่ยนอกจากแอโรบิกที่ที่ชาวชาวซาร์ดิเนียเขาเน้นเดินขึ้นเขาตลอดนะครับหมอแนะนำเพิ่มเติมอีกสองอย่างนะครับอาจจะแบ่งเวลาสลับทำสลับกันอย่างเช่นอย่างอีกอย่างที่สองก็คือออกกำลังกายแรงต้านนะครับหมอลองดูที่ซาร์ดิเนียเนี่ยเวลาทำงานของผู้ชายนะเขาต้องรีดนมแกะนะฮะโอ้โหยกถังน้ำนมเป็นแบบหนักๆฮะแล้วก็เหมือนแบบคล้ายๆว่าได้ใช้ได้ออกแรงแรงเกร็งต้านตลอดนะครับซึ่งมันก็คล้ายๆกันกับการออกกำลังกายแบบใช้แรงต้านนะครับผู้สูงวัยอาจจะใช้เป็นยางยืดยางยืดออกกำลังกายหรือว่าถ้าไม่มีอุปกรณ์อะไรอาจจะเป็นการดันกำแพงการยกขาแล้วเกร็งไว้ให้ต้านแรงอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคอันหนึ่งทำให้กล้ามเนื้ออย่างน้อยเราเราเดินหัวใจเราแข็งแรงเราเราเดินออกกำลังกายแอโรบิกกล้ามเนื้อเราต้องแข็งแรงด้วยอันนี้ก็เป็นอย่างที่สองนะครับอีกอันนึงก็คือสุดท้ายจะเป็นออกกำลังกายเพื่อการทรงตัวนะฮะที่ซาร์ดิเนียเขาเดินไปฮะขึ้นเขา
อืม ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับขึ้นเขาต้องทรงตัวให้ดีไม่งั้นล้มแน่ๆใช่ไหมฮะของเราก็อาจจะต้องเสริมหมายความว่าออกกำลังกายเขาเรียก
อืมอืม ค่ะ อืม
balance balance ก็คือออกกำลังกายเพิ่มการทรงตัวอย่างเช่นพวกโยคะไทเก๊กนะฮะหรือว่าแบบฝึกเดินต่อเท้าช้าๆอะไรครับเป็นต้นอันนี้ก็เป็นเขาเรียกเทคนิคการออกกำลังกายของผู้สูงอายุที่ที่นำมาประยุกต์ใช้ได้ครับพี่เจี๊ยบ
อืมน่าสนใจมากเลยนะคะเอ่อฟังแล้วอยากย้ายไปอยู่เลยที่เนี่ย
ครับ
<laughs> ซาร์ดิเนียเนี่ย
<laughs> ครับ
อืม
เออ
ดูแล้วน่ามีความสุขอะค่ะคุณภาพชีวิตดีนะของของเขาอะอะแต่อันที่จริงเนี่ยบ้านเราเนี่ยถ้าเราจะทำให้คุณภาพชีวิตดี
ใช่ครับพี่เจี๊ยบ
ก็น่าที่จะทำได้ นะคะพอมามายุคหลังๆเนี่ยธีมสุขภาพก็มานะคะหลายท่าน
ครับ
ก็หันเข้ามาเหมือนเหมือนกลับคืนสู่ธรรมชาติอะค่ะ
ใช่เลยครับพี่เจี๊ยบ
อืมอืม
เพราะว่าเหมือนเขาหมอลองดู ถ้าจะมีคำแนะนำอื่นๆก็จะเป็นพวกดูด้านจิตใจร่วมด้วยเพราะชาวซาร์ดิเนียนอกจากกินดีนะครับออกกำลังกายดีจิตใจเขาดีด้วยนะฮะ
อืม
หมอฝากขอฝากไว้สามอย่างง่ายๆครับคล้ายๆชาวซาร์ดิเนียอย่างแรกเลยก็คือใช้ชีวิตเขาใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้นเพื่อนพี่น้องมากขึ้นมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะครับพี่เจี๊ยบอย่างแรกอย่างที่สองเนี่ยลดความเครียดใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้เราใช้มือถือเยอะใช่ไหมครับพี่เจี๊ยบก็ดูโซเชียลบ้างเราเราจะรู้รู้ปัญหาหลากหลายเลยในโซเชียลหมายความว่าโอ้โหปัญหาเป็นสิบเป็นร้อยแต่ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นเหมือนชาวซาร์ดิเนียอยู่กับแค่เลี้ยงแกะดูกับแค่ธรรมชาติเราก็ไม่ต้องใช้หน้าจอบ้างเราอยู่กับคนใกล้ตัวปัญหาจากร้อยปัญหากลายเป็นเหลือปัญหาเดียวว่าจะเอาทำแกะขึ้นเขายังไงดีใช่ไหมฮะความเครียดพวกนี้ก็จะลดลงค่อนข้างเยอะนะฮะสุดท้ายก็คือเขาใช้ชีวิตด้วยเสียงหัวเราะเขาบอกว่าเวลาเราเราหัวเราะเนี่ยสมองเราจะหลั่งสารตัวหนึ่งเป็นสารแห่งความสุขนะครับทำให้เราอารมณ์ดีนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ
และมีความสุขนะครับพี่เจี๊ยบ ครับ
อืมโอ้ก็เป็นน่าสนใจมากเลยนะคะเออชีวิตพวกเขาเนี่ย ชาวซาร์ดิเนียเนี่ย
ใช
อื่มอืมอืม วันนี้ได้ความรู้นะคะได้ความรู้มากมายเลยจริงๆมันมันก็ มันก็เป็นเป็นเรื่องดูเหมือนว่าจะเป็นธรรมดาเนี่ยนะคะแต่สนใจนะคะจะคุณหมอสนใจถั่วลูกไก่ถั่วลิกุมอะไรพวกเนี้ยขนมปังซาวโดที่ที่นมแพะ
ครับ
นะคะยี่หร่าฝรั่ง
ครับ
ที่คุณหมอนำนำมาถ่ายทอดให้ได้ฟังเนี่ยเดี๋ยวต้องไป
ครับ
ไปหามาทานบ้าง
<laughs>
<laughs> ไปหามาทานบ้างละ
ครับถ้าขนมปังเราจะเป็นครับพี่เจี๊ยบถ้าเป็นขนมปังของเราก็จะเป็นโฮลวีตก็ได้ครับพี่เจี๊ยบหมายความว่า
เออ อ่าอ่าปกติก็ทานโฮลวีตค่ะ
โฮ ครับโฮลวีตโฮลวีตคำว่าโฮก็คือก็คือเหมือนก็ก็จะคล้ายๆเป็น
ฮะ
whole grain นะเป็นเหมือนโฮลวีตก็คือเป็นขนมปังที่มันไม่ไม่ได้ค่อยได้ขัดอะไรมากครับทำให้มีพวกสารอาหารครบมาก็ก็ทานได้เหมือนกันครับพี่เจี๊ยบ
ฮะ อืมค่ะครับ
ซื้อซื้อชิมชิมได้
อืม แต่แต่ มันมันคือคือมันก็จะไม่ค่อยธรรมชาติอะนะคะไม่ค่อย ออร์แกนิกไม่ค่อยที่จะเป็นอินทรีย์สักเท่าไหร่นะคะบ้านเราบางทีมันก็มีการปรุงแต่งอ่ะก็ต้องเลือกแบบไม่ปรุงแต่งจะดีที่สุดนะคะ
ใช่ครับพี่เจี๊ยบ
ค่ะ <laughs> โอ้โอกาสหน้าขอความรู้ คุณหมออีกนะคะวันนี้ขอบพระคุณ
ครับ
นายแพทย์ชินไตรถาวรรันถาวรลันลอลิงไม่ใช่รอเรือ
ครับ
<laughs> ถาวรรัน
<laughs>
ขอบพระคุณมากๆค่ะคุณหมอคะ
ได้ครับ ยินดีครับพี่เจี๊ยบขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะแล้วคุยกันอีกนะคะขอบพระคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นายแพทย์ชินไตรถาวรลันอายุรแพทย์ผู้สูงอายุศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะวันนี้โอ้โหมาให้เทคนิคที่ได้ไปซึมซับ มาจากชาวซาร์ดิเนีย นะคะเขามีเทคนิควิธีการ การกินเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะการกินหลายอย่างเลยชีวิตความเป็นอยู่ไลฟ์สไตล์ อาชีพ นะคะที่จะทำให้เขามีอายุยืนอายุยืนแบบสุขภาพดีน่าสนใจน่าสนใจมากๆเลย